บ้านนิยายภูมิใจเสนอ นิยายชีวิตรัก ความแค้นและการต่อสู้ เรื่อง เสือใบ โดยปออินทรปาลิต ตอน เสือใบถูกลอบยิงตอน2
วลภามองดูศพของนางพญาชาวทมิฬแล้วก็นึกหวาดเสียว เมื่อแลเห็นรอยกระสุนปืนกลที่หน้าอกหลายแห่ง ถึงแม้ก็จะเป็นศัตรูของเรา แต่เมื่อเห็นศพของเขานอนกลิ้งอยู่กลางดินเช่นนี้ ดิฉันก็อดเศร้าใจและสงสารเขาไม่ได้ น่าสงสารเหลือเกิน สมุนของคุณคนไหนคะที่เป็นคนยิง ความจริงนัดเดียวก็ตายถมไป นี่ยิงเสียจนทะลุปรุพรุนไปหมดทั้งตัว ขุนโจรอดหัวเราะไม่ได้
<laughs> การรบขั้นตะลุมบอนไม่มีเวลาพอที่จะยืนนิ่งๆประทับปืนยิงหรอกครับ มันไม่ผิดอะไรกับสาดน้ำรดกัน แล้วคนยิงก็ไม่ทราบด้วยว่ากระสุนปืนที่ยิงออกไปจะถูกใครหรือไม่ ถ้าหากว่าคนของเรารู้ว่ากระสุนของเราจะสังหารชีวิตนางพญาคนนี้ ก็เห็นจะยิงไม่ลงเพราะหลอนเป็นผู้หญิง
เจ้าคุณรณภพเสนีว่า
เราจะจัดการกับศพของพวกทมิฬเหล่านี้อย่างไรหลานชาย ปล่อยให้เป็นเหยื่อแร้งกาเช่นนี้ มันออกจะทุเรศเกินไป
รอไว้พรุ่งนี้เถอะครับ ผมจะให้คนของผมเก็บศพเหล่านี้ไปฝังให้เรียบร้อย เจ้าพวกนี้เหลือตายอยู่อีกไม่เกิน20 คน คงจะไม่กล้ารุกรานเราอีกนะครับ
อย่าเพิ่งมั่นใจนะคะคุณเรวัต วลภาพูดยิ้มยิ้ม ดิฉันรู้จักจิตใจของพวกทมิฬดี มันเหี้ยมโหดและอาฆาตพยาบาท มันอาจจะหาวิธีอื่นเล่นงานเราอีก
เหรอครับ ถ้าเช่นนั้นพรุ่งนี้ ผมจะสั่งเชิ้ตดำออกทำการกวาดล้างขับไล่พวกทมิฬให้ออกไปให้พ้นจากป่า กลับไปค่ายเราเถอะครับ ผมจะสั่งให้สมุนของผมพักผ่อนหลับนอนกันสักที
วันรุ่งขึ้น เสือใบได้ออกคำสั่งให้เชิ้ตดำของเขาช่วยกันฝังศพพวกทมิฬไว้ที่แห่งหนึ่ง และในตอนบ่ายวันนั้นเอง ขุนโจรก็สั่งให้บริวารของเขาแยกย้ายกันออกลาดตระเวน กวาดล้างพวกทมิฬให้เสร็จสิ้นไป กองโจรเชิ้ตดำจะได้หมดห่วง หายกังวลในเรื่องที่จะถูกรบกวนจากพวกชาวป่าเหล่านี้ 14 นาฬิกาเศษ ม้า6ตัวของหน่วยกองม้าเชิ้ตดำได้ปรากฏตัวขึ้นที่บริเวณเชิงเขาลูกหนึ่ง ซึ่งเป็นขุนเขาที่สูงตระหง่านเงื้อม และเป็นภูเขาที่ชาวทมิฬเชื่อกันว่า มีเทพเจ้าองค์หนึ่งสิงสถิตอยู่ เสือใบกับเจ้าคุณรณภพเสนีและวัลภาพร้อมด้วยสมุนโจรอีก3คน ต่างพากันก้าวลงจากหลังม้าอย่างเงียบๆวันนี้วัลภาแต่งกายแบบนักเดินป่า สวมหมวกกันแดดและถักเปียสองข้าง ทำให้หล่อนสวยน่ารักขึ้นอีก
ถ้ำเทวสถานอยู่ทางด้านนี้แหละครับ คุณวรภา
ขุนโจรกล่าวถามหล่อน ค่ะ แต่เราต้องปีนขึ้นไปบนภูเขาสูงจากระดับพื้นดินราว50 เมตร คุณคงจะตื่นเต้นแปลกใจอย่างที่สุด ถ้าได้ไปเห็นธรรมชาติอันสวยสดงดงามในถ้ำนั้น และองค์เทวรูปในสมัยขอมซึ่งยืนตระหง่านอยู่ในถ้ำ ขุนโจรหันมาทางเจ้าคุณรณภพเสนี
คุณอาปีนเขาไหวไหมครับ
ท่านเจ้าคุณหัวเราะพยักหน้า
<laughs> ภูเขาลูกนี้มีความลาดชันเพียงเล็กน้อย อายังมีกำลังแข็งแรงอยู่หลานชาย ไป ปีนขึ้นไปเถอะหลานชาย ยืนตรงนี้แดดมันร้อนเหลือเกิน
เสือใบหันมาทางลูกน้องของเขา
แกสามคนเฝ้ามาไว้ และคอยระวังเหตุการณ์อยู่ที่นี่ อย่างช้าในราว1 ชั่วโมง ฉันจะกลับลงมา ถ้าหากว่ามีเหตุร้ายแรงเกิดขึ้น ก็ใช้ปืนกลมือของแก ให้มันเป็นประโยชน์แก่ตัวเอง
ครั้นแล้วเขาก็พาเจ้าคุณรณภพเสนีและวัลภาไปบนภูเขา ท่ามกลางความร้อนแรงของแสงอาทิตย์ในตอนบ่าย ถ้ำเทวสถานที่หน้าผายื่นออกมาเป็นที่สังเกต สมุนโจรทั้ง3คนต่างปลดปล่อยม้าให้กินหญ้าและแยกย้ายกันทำหน้าที่เป็นยามคอยระมัดระวังภัยให้นายของเขา ในราว10 นาที เสือใบกับสองพ่อลูกก็ขึ้นมาถึงจุดหมาย ต่างแลเห็นเทวรูปปรากฏอยู่เบื้องหน้า บริเวณปากถ้ำร่มเย็นสะอาดเป็นที่กว้างขวางถ้ำหนึ่ง มันเป็นสถานที่ซึ่งเป็นยอดสักการะของพวกทมิฬทั้งหลาย
เตรียมปืนเถอะครับพวกเรา เราอาจจะต้องเผชิญหน้ากับพวกทมิฬในไม่ช้านี้ก็ได้ ไม่ต้องกลัวนะครับ คุณวรภา ผมยิงทอมสันในระยะ 50 เมตรได้แม่นยำนัก ก่อนที่มันจะเล่นงานเรา ผมจะส่งมันไปนรก
ทั้งสามคนปลดปืนกลออกจากบ่า วลภารู้สึกใจเต้นระทึกผิดปกติ หล่อนมองดูสเตนในมือของหล่อนแล้วก็มองดูหน้าขุนโจร สายตาทั้งสองประสานกันแน่น แววตานั้นบอกความรู้สึกของหัวใจ คือต่างก็พอใจซึ่งกันและกัน ดิฉันยิงปืนไม่เก่งหรอกค่ะ เคยยิงปืนแบบนี้มา 2-3 ครั้งเท่านั้น แต่คุณพ่อท่านยิงปืนแม่นนะคะ
ก็ท่านเป็นนายทหารนี่ครับ
เสือใบพูดยิ้มยิ้มเดินนำหน้า พาสองพ่อลูกเข้าไปในเทวสถานอันศักดิ์สิทธิ์ เงียบสงัดและเยือกเย็นผิดปกติ เสือใบได้เห็นความงดงามของธรรมชาติที่ทำให้เขาตื่นเต้นไม่น้อย เพดานถ้ำมีหินย้อยลงมาเหมือนกับรากไทร ผนังถ้ำเรียบเหมือนกับสร้างขึ้นด้วยฝีมือมนุษย์ แต่สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเอง น้ำที่หยดลงมาจากปลายก้อนหินเหนือศีรษะทีละหยด ทำให้พื้นถ้ำตรงนั้นเป็นแอ่งน้ำกว้างประมาณ1 ศอก มันคงจะหยดอยู่อย่างนี้มาหลายศตวรรษ ทางเดินคดเคี้ยวไปมาและกว้างขวาง บางแห่งมืดสลัวและบางแห่งได้รับแสงสว่าง ซึ่งเป็นแสงสะท้อนของดวงอาทิตย์ที่ส่องลงมาจากปล่องภูเขาเหนือถ้ำ ในที่สุด เสือใบกับสองพ่อลูกก็มาถึงบริเวณอันกว้างขวางแห่งหนึ่ง ทั้งสามคนยืนนิ่งเฉย จ้องตาเขม็งมองไปยังองค์เทวรูป ซึ่งแกะสลักด้วยศิลาเป็นรูปพระนารายณ์ มีสี่กร ถือตรีคทา จักรและสัง เทวรูปฝีมือขอมนี้มีขนาดใหญ่กว่าคนประมาณ4 เท่า ประทับยืนเด่นเป็นสง่า เบื้องหน้าขององค์เทวรูปเป็นแท่งศิลาขนาดใหญ่ มีดอกไม้สดวางกองอยู่มากมาย แต่ดอกไม้เหล่านี้เหี่ยวแห้งร่วงโรยไปเกือบหมดแล้ว
นี่แหละครับ องค์เทวรูปที่ศักดิ์สิทธิ์
เสือใบกล่าวถามเบาๆ แต่เสียงของเขาดังก้องกังวานได้ยินถนัด ค่ะ ถูกแล้ว พวกทมิฬเคยเชิญดิฉันมาที่นี่ เพื่อทำพิธีสักการะเคารพองค์เทวรูป ตามประเพณีของเขา2 ครั้ง ดิฉันไม่ค่อยสบายใจเลย เมื่อได้เห็นองค์เทวรูปองค์นี้ ดูสิคะ พระเนตรของท่านกำลังจ้องมายังพวกเราอย่างทะมึงทึง เขาหัวเราะ
ไม่มีอะไรที่ควรจะกลัวหรอกครับ เทวรูปนี้ก็คือหินนั่นเอง และสลักด้วยฝีมือช่างในสมัยโน้น ผมพอจะสันนิษฐานได้ว่าบริเวณป่าแถบนี้ เมื่อครั้งกระโน้นอาจจะเป็นเมืองเมืองหนึ่ง จึงมีองค์เทวรูปปรากฏอยู่ในถ้ำ
เจ้าคุณรณภพเสนีว่า
ช่วยกันสำรวจดูให้ทั่วเถอะหลานชาย บางทีเราอาจจะได้พบทรัพย์สมบัติอันมีค่ามากมายซ่อนอยู่ในถ้ำนี้ก็ได้ แต่ว่าความจริงทรัพย์สมบัติแก้วแหวนเงินทองไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับอาหรอก เพราะอาถือสันโดษต้องการความสงบเงียบเท่านั้น
ทั้งสามคนพากันเดินตรงมายังองค์เทวรูป ทันใดนั้นเองที่มุมมืดสลัวระหว่างหมู่ก้อนหินทางซ้ายมือ ร่างของมนุษย์ทมิฬค่อยๆโผล่ศีรษะขึ้นมองดูบุคคลทั้งสามที่บังอาจล่วงล้ำเข้ามาในเทวสถานด้วยความชิงชัง เขาคือหมอของพวกมนุษย์ทมิฬ หมอหรือพ่อมดที่อวดอ้างตัวเป็นผู้หยั่งรู้ดินฟ้ามหาสมุทร และเป็นที่ปรึกษาของนางพญา ซึ่งพวกทมิฬทั้งหลายมีความเคารพนับถือเขา และทุกคนเรียกเขาว่าหมอ หมอถือธนูอยู่ในมือข้างขวา ใบหน้าของเขาบึ้งตึงน่ากลัว เขาโกรธแค้นเสือใบอย่างที่สุด พรรคพวกของเขาและนางพญาได้ถูกพวกเชิ้ตดำยิงตายจนเกือบหมดสิ้น ที่เหลือตายก็พากันหนีเตลิดเปิดเปิงไปคนละทิศละทาง ไม่มีใครคิดจะต่อสู้ต้านทานกองโจรเชิ้ตดำอีกแล้ว เว้นแต่หมอคนเดียว ความเจ็บช้ำน้ำใจ ความอาฆาตพยาบาท ทำให้หมอมาแอบซ่อนอยู่ในถ้ำตั้งแต่เมื่อคืน เขามั่นใจว่า อย่างไรเสีย วลภาหรือเจ้าคุณรณภพเสนี คงจะพาเสือใบมาถ้ำเทวสถานของเขา หมอจึงคอยสังหารขุนโจรด้วยลูกธนูอาบยาพิษ มันคือยางน่อง ยางไม้ชนิดหนึ่งที่สามารถจะจบชีวิตมนุษย์ได้ภายในครึ่งชั่วโมง หมอจ้องเขม็งมองดูเสือใบ พลางหยิบลูกธนูขึ้นพาดสาย เหนี่ยวน้าวมันขึ้นด้วยกำลังแขนของเขา เล็งหมายระดับหน้าอกเสือใบ แล้วปล่อยลูกศรออกไปทันที ลูกธนูแหวกอากาศวืด เสียบหน้าอกด้านขวาเสือใบ ทะลุสมุดโน้ตเล็กๆเล่มหนึ่ง และฝังลงไปในหน้าอกของขุนโจรประมาณ1 เซนติเมตร ด้วยกำลังแรงของมัน ถ้าหากว่าไม่ได้สมุดโน้ตเล่มเล็กรองรับไว้ก่อน ลูกธนูก็คงจะเสียบทะลุหลังเขาอย่างไม่ต้องสงสัย วลภาหวีดร้องสุดเสียง เจ้าคุณรณภพเสนียกปืนกลมือขึ้นประทับ ท่านแลเห็นหมอถือธนูวิ่งผ่านหน้าท่านไปอย่างรวดเร็ว เพ่นแผลวไปซ่อนตัวอยู่เบื้องหลังหมู่ก้อนหิน เพื่อใช้ธนูสังหารท่านเจ้าคุณและวลภาต่อไป เจ้าคุณรณภพเสนีปล่อยกระสุนสเตนออกไปจากลำกล้องหนึ่งชุด ก้อนหินที่หมอยึดเป็นที่กำบังตัว ถูกกระสุนปืนแตกกระจายมองเห็นถนัด
วรภาพาคุณเรวัตหลบเข้าที่กำบังเร็ว
เจ้าคุณร้องบอกธิดาของท่านเสียงสั่น ขุนโจรกัดฟันกระชากลูกธนูออกมาแล้วโยนทิ้ง เขายกทอมสันยิงกราดไปยังหมู่ก้อนหินและวิ่งเข้าไปอย่างห้าวหาญ หมอเสียขวัญเสียกำลังใจแล้ว วางธนูและลูกศรผุดลุกขึ้นยืน ชูมือทั้งสองขึ้นเหนือศีรษะ วลภาวิ่งปราดเข้ามายืนเคียงข้างเสือใบ ขยับสเตนเตรียมพร้อมที่จะทำการยิง หมอ วรภาร้องขึ้น แกดอกเดอเนี่ย หมอสยะยิ้มและก้มศีรษะเล็กน้อย
ถูกแล้วข้าเอง เทพเจ้าแห่งขุนเขาสั่งข้าให้คอยสังหารเสือใบที่จะล่วงล้ำเข้ามาในเทวสถานนี้
ขุนโจรปราดเข้ามายืนประชิดตัวเจ้าหมอ หมัดขวาของเขาลั่นปังออกจากช่วงแขนอันล่ำสัน กระแทกถูกหน้าหมอเต็มแรง ร่างอันสูงใหญ่ของหมอซวนเซไปหลายก้าว เจ้าคุณรณภพเสนียกสเตนขึ้นหมายศีรษะหมอ
ตายซะเถอะมึง
วรภารีบปัดกระบอกปืนท่านเจ้าคุณทันที อย่าค่ะคุณพ่อ อย่ายิงมัน หมอมันใช้ธนูอาบยาพิษยิงคุณเรวัต ชีวิตคุณเรวัตกำลังอยู่ในระหว่างอันตราย แต่ลูกทราบดีว่า หมอมีวิธีแก้ไขผู้ที่ถูกธนูอาบยาพิษ จับมันไว้เถอะค่ะคุณพ่อ บังคับให้มันช่วยคุณเรวัต หมอหัวเราะลั่น เป็นการหัวเราะอย่างเย้ยหยัน
เฮ้ย เจ้าผู้เป็นคนต่างถิ่นบัดนี้กรรมได้สนองเจ้าแล้วเจ้าได้ฆ่าพวกเราตายยับ ผลกรรมนั้นก็ตอบแทนเจ้าเช่นเดียวกัน <laughs> ยาพิษของข้าที่ทาไว้กับปลายธนู ไม่มียาใดที่จะรักษาให้หายได้เจ้าจะต้องตายใน 2-3 นาทีนี้
ขุนโจรรู้สึกเจ็บปวดที่บาดแผลทันที มีความรู้สึกเหมือนกับคนที่ถูกอสรพิษกัด แต่จิตใจของเสือใบยังเข้มแข็งอยู่เสมอ
กันยิงแกละหมอ
ขุนโจรพูดอย่างเกรี้ยวกราด
ชีวิตต่อชีวิต กันตายแกก็ต้องตาย
เจ้าหมอยิ้มให้เขา
ความตายข้ากลัวอย่างนั้นเหรอยิงสิ เสือใบ เจ้าหัวหน้าเชิดดำชีวิตของเจ้ามีค่ากว่าข้ามากนักยิงเถอะข้าไม่กลัว พรรคพวกของข้าถูกข้าเกือบหมดแล้วข้าจะอยู่ไปทำไม
ก่อนที่ขุนโจรจะพูดว่าอะไร สมุนเชิ้ตดำทั้ง3คนก็วิ่งกระหืดกระหอบเข้ามาในถ้ำ ทุกคนมีปืนยิงเร็วถืออยู่ในมือ
พี่ใบครับ
ใครคนหนึ่งตะโกนขึ้น ขุนโจรหันมาทางบริวารของเขา
ไอ้น้องชายจับตัวไอ้หมอนี่ออกไปนอกถ้ำเดี๋ยวนี้ มันแอบยิงกันด้วยธนูอาบยาพิษ โอ้ย กันเป็นอะไรไปเนี่ย โอ้ย
เสือใบมีกริยาท่าทางเหมือนจะเป็นลม สมุนของเขาคนหนึ่งปราดเข้ามาประคองเขา เจ้าคุณรณภพเสนีกล่าวกับบริวารของเสือใบทั้ง3คน
คุณเรวัตถูกยิงที่หน้าอก โน่น ลูกธนูถูกกระชากทิ้งไว้ที่นั่น มันคือธนูอาบยาพิษ รีบพานายของแกออกไปนอกถ้ำเถอะจะได้ช่วยเหลือกัน
สมุนโจรคนหนึ่งยกมือทั้งสองบีบคอเจ้าหมอทันที
มึงลอบทำร้ายนายของกู ตายเสียถึงมึง
วัลภารีบเข้าไปห้าม อย่า อย่าทำเขา อย่าจ้ะ ไอ้หมอเนี่ยเป็นหมอของพวกทมิฬ เป็นคนเดียวที่รู้จักวิธีแก้ไขผู้ที่ถูกธนูอาบยาพิษ บังคับมันให้รักษาคุณเรวัตเถอะจ้า มิฉะนั้น นายของเธอจะต้องตายในครึ่งชั่วโมงนี้ เจ้าคุณรณภพเสนีพูดตัดบท
พาออกไปจากถ้ำสิ ระวัง อย่าให้ไอ้หมอหลบหนีได้ ถ้ามันไม่ยอมรักษาคุณเรวัตก็ต้องหาวิธีทรมานขู่บังคับมัน
หมอหัวเราะลั่น
<laughs> ข้ายอมตาย ชีวิตของข้าจะแลกเปลี่ยนกับชีวิตของนายโจรเชิ้ตดำข้าพอใจแล้ว พรรคพวกของข้าที่เหลือตายจะได้กลับมาตั้งหลักฐานอยู่ที่นี่อีก ป่านี้เป็นถิ่นของเรา เราอยู่อาศัยกันมาชั่วคนแล้ว เราจะฆ่ามันต่อสู้กับมันที่บุกรุกเข้ามาในถิ่นของเรา
สมุนของเสือใบคนหนึ่งตบหน้าหมอดังฉาด
ไม่ต้องพูด ออกไปจากถ้ำเดี๋ยวนี้ ประเดี๋ยวพ่อยิงทิ้งสินี่ ไอ้นี่
พูดจบเขาก็ฉุดกระชากลากตัวเจ้าหมอออกไป เสือใบถูกประคองออกมาจากถ้ำ โลหิตที่บาดแผลเป็นสีดำ ความเจ็บปวดรวดร้าวได้ทวีขึ้นจนหมดเรี่ยวแรงแทบจะเดินไม่ไหว วัลภาเข้าประคองอีกข้างหนึ่ง เจ้าคุณรณภพเสนีถือลูกธนูอาบยาพิษลูกนั้นเดินตามหลัง ทุกคนเต็มไปด้วยความวิตกเป็นทุกข์ในอาการของขุนโจร แต่เสือใบนั่นแหละ กลับพูดปลอบใจวัลภาและคนของเขาว่า เขาไม่เป็นอะไร อาการของเขาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ยังไม่ทันจะออกมาพ้นถ้ำ ขุนโจรก็ล้มฮวบลง เขาหมดกำลังแล้ว อำนาจยาพิษทำให้เขาขมวดคิ้วนิ้วหน้าและร้องครวญครางออกมาเบาๆ เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไงติดตามรับฟังกันต่อได้ในตอนหน้าค่ะ ขอได้รับความขอบคุณจากทีมงานบ้านนิยายนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ